ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกับ อจว น้อยแล้วครับผม <laughs> มื้อนี้พามาชมกล้าไม้แดงพี่น้องกล้าไม้แดงอยากได้เท่าใดนะครับ มีให้ตลอดครับ มันจะเป็นบ่อึดบ่อยากซะวันนี้ กล้าไม้แดงนะครับ ไม้เศรษฐกิจนะครับ ผู้ใดสนใจอยากได้ไปปลูก อยากได้ไปไว้ในทงในทาในบ้านในสวนก็แล้วแต่พี่น้อง สั่งได้ครับไม้แดงนะครับ กล้าไม้แดงนะฮะ กำลังพอเหมาะกำลังแข็งแรงครับพี่น้องครับ กำลังงามนะครับ ไม้แดงนะครับ ที่จริงแล้วนอกจากไม้ที่สามารถขายแล้วก็นิยมชมชอบอันดับหนึ่งก็คือยางนาพี่น้อง มียางนามีมะค่ามีประดู่มีพยุง แล้วก็ไม้สักแล้วก็ไม้แดงแล้วพี่น้องหลาย ตอนนี้ก็มีพลผู้ลางคนถามหาแต่แนวบ่มีไม้จิกมีบ่ว่าซั่นอ้าว หาหนึ่งไห้ก็เหลือหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสั่งมาครับเดี๋ยวสิสอแสวงหาให้ครับ ยางนาก็จะเป็นหลายครับเป็นหลาย หลายแห้งหลายแห้งนะครับหลายแห้ง ต้นกล้ายางนา ต้นกล้าไม้แดง หลายคักนะครับ ผู้ใดสนใจ มาเบิงมาชมได้ครับบ้านมะย่าง ตำบลหนองแค นะครับอำเภอราศีสไลยศรีสะเกษพี่น้อง ผู้ใดมาบ่ถือผู้ใดมาบ่ถึง ติดต่อหาอจวนก็ได้ครับผม หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ หาได้เสริมนอกจากการเฮ็ดนาแล้วกับเพาะกล้าพันธุ์ใหม่ครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะต้นยางนานี่ เมื่อบ้านนี่เฮ็ดเกือบสู่เฮียนนะครับต้นกล้ายางนานี่มีสองแบบด้วยพี่น้องเด้อ มีเพาะใน หรือเพาะเมล็ด กับ เพาะจากต้นหรือช่ำต้นนะครับพี่น้องสองแบบ ก็ง่ายคือกันครับแล้วแต่คนมักนะครับผู้ที่มักจากเพาะจากกล้าก็ได้ผู้ที่มักเพาะจากต้นกล้าก็ได้นะครับ หมากมันกับต้นอ่อนนั่นแหละครับผม ผู้ใดสนใจลองสอบถามทักมาเบิ่งครับ อันนี้ก็สะอื้นสะออนก็เลยว่าสิมาถ่าย ต้นกล้าไม้แดงให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ หลายแห้งหลายแห้งนะครับ ไม้หมู่นี่นะครับขันไปใส่เสื้อเห็ดหังสิเพิ่มมูลค่าให้มันพี่น้องเพราะว่าหยังตี ใส่เสื้อเห็ดไปแล้วนะครับ ต้นไม้ใหญ่เร็วนะเพราะว่าเชื้อเห็ดเป็นพวกเชื้อราไมโครไลซ่า เปรียบเสมือนกับภาษาบ้านๆเฮาก็คือ เป็นเครื่องมือในการทำมาหากินซอยต้นไม้ละพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจนะครับ สั่งได้นะครับสั่งได้อจวนนำเสนอฮอดหมองครับผม ไม้แดงไม้ยางนา หรือไม้เศรษฐกิจหมู่นี้นะครับใส่กันได้ครับเห็ดไข่เห็ดละโงกเห็ดกอเห็ดเพาะ สี่อย่างนี่คนสั่งไปใส่หลายครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจลองสอบถามมาเบิ่งกับพันกาใหม่นะครับราคาถูกๆนะครับ นำส่งฮอดหมองได้แต่ก็มีค่าน้ำมันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสนใจนะครับขออนุญาตฝากเบอร์ครับผม 0833388990 0833388990 0885132233 0885132233 0814834096 0814834096 ให้ไว้3เบอร์พี่น้อง โทรติดทุกเบอร์ครับขันบ่อยรับก็โทรกลับนะครับนอกบางที่ก็ติดงาน <laughs> ผู้ใดชื่นชอบกล้าไม้ผู้ใดชื่นชอบเห็ดป่า ติดต่อหาอจวนได้ครับผม คลิปนี้ถ่ายบรรยากาศกล้าไม้แดงสะออนหลายครับพี่น้องครับ ให้เบิ้งให้พี่น้องสะออนน้ำผมนะครับเนาะ <laughs> งามงามงามผู้ใดสนใจทักมานะครับเนาะ คลิปนี้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ้งเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ